สวัสดีครับพี่น้องผู้รับผิดชอบงานเบี้ยยังชีพทุกท่านครับ วันนี้มีคนสอบถามครับว่าตอนนี้ทางคณะกรรมการการเลือกตั้ง ได้รับรอง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลและ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเป็นที่เรียบร้อย จะต้องดำเนินการอย่างไรต่อ ชมรมขอตอบนะครับประเด็นดังกล่าวดังนี้นะครับ ในการที่จ่ายเงินในเดือนตุลาและพฤศจิกายนสองห้าหกสี่จำนวนสองเดือนนั้น ชอบด้วยระเบียบ กระทรวงมหาดไทยแล้วนะครับ ท่านสามารถจ่ายได้เต็มเดือน ทั้งสองเดือน นะครับหากมี ผู้บริหารท้องถิ่นและสมาชิกสภาท้องถิ่นได้รับการ เลือกตั้ง เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และ ท่านได้กดระงับการจ่ายไว้ ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทำให้ระบบสารสนเทศไม่ดึงไปจ่ายในเดือนธันวาคม สองห้า หกสี่ วันนี้กกต.รับรองมาแล้วนะครับ เขาจะได้รับค่าตอบแทน นับตั้งแต่วันเลือกตั้งครับ ตั้งแต่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ท่านก็จำหน่ายขาดคุณสมบัติในระบบสารสนเทศได้เลย ก็จะไม่มีปัญหาอะไรในระบบมันก็จะขึ้นว่าระงับการจ่ายของเดือนธันวาคม ไปอีกเก้าเดือนนะครับมันขึ้นท่านก็ไม่ต้องไปทำอะไร นะครับก็ปล่อยให้เป็นแบบนั้น นะครับก็จบไปสำหรับคนที่ดำเนินการตามที่ชมรมบอกไประงับการจ่ายไว้นะครับ ส่วนกลุ่มที่สองกลุ่มคนที่ไม่ได้ไประงับการจ่าย และปล่อยให้จ่ายในเดือนธันวาคมมา ท่านก็ไปขอเงินคืนเขาหนึ่งเดือน นะครับคือเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับแล้วก็นำส่งคืนกรมบัญชีกลางครับ โดยเร็วนะครับส่งคืนได้เงินมาแล้วก็ส่งคืนได้เลย นะครับ ส่วนมีคนถามบอกว่าในเดือนพฤศจิกายน มีวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ รับเงินค่าตอบแทนซ้ำซ้อนกับเบี้ยยังชีพจำนวนสามวันนั้นจะต้องเรียกเงินคืนหรือไม่ คำตอบคือไม่ต้องครับเพราะว่าการจ่ายในเดือนพฤศจิกายน จ่ายสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยตั้งแต่ต้นเดือนแล้วนะครับ สำหรับ คณะผู้บริหารครับซึ่งจะมีรองนายกเทศมนตรีสองคนเอาโทษทีครับ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสองคนและเลขานุการ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนึ่งคน หากแต่งตั้ง ผู้ที่หกสิบบวก หรือลูกค้าของเราที่รับเบี้ยยังชีพอยู่ตอนนี้ไปเป็นรองนายกหรือเลขานุการ ท่านต้องตรวจสอบก่อนนะครับว่าเขาแต่งตั้งเมื่อไหร่นะครับนายกสามารถแต่งตั้งรองนายกและ เลขานายกเนี่ย ได้เลยนะครับนับตั้งแต่วันที่ได้รับการรับรอง นายกจะทำเรื่องของการแต่งตั้งรองนายก และเลขานายกได้เลยแต่นายก ยังไม่สามารถที่จะเซ็นเอกสารใดๆได้ นะครับ ถ้าเรื่องนะครับไม่สำคัญที่สุดเนี่ย นะครับนายกเขาก็ยังไม่สามารถที่จะเซ็นอะไรได้ ก็จะต้องรอแถลงนโยบายก่อนนะครับซึ่งก็เหมือนกับของเทศบาลนะครับที่ ได้ดำเนินการไปนะครับ ดังนั้นกรณี เลขานายกและรองนายก ถ้านายกแต่งตั้ง ในเดือนนี้ ท่านก็สามารถที่จะไปดำเนินการกดระงับการจ่ายไว้ก่อน นะครับเพื่อป้องกัน นะครับปัญหาที่จะเกิดขึ้นแล้วค่อยไปตรวจสอบในเดือนมกราคมว่า ยังได้รับการแต่งตั้งเป็นรองนายกและเลขานุการนายกอยู่หรือเปล่า นะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าการแต่งตั้งนั้นจะแต่งตั้ง กี่วันนะครับหรือแต่งตั้ง แล้วช่วงปีใหม่เกิดปัญหาอะไรขึ้นมาหรือเปล่านะครับมันเคยมีเคสปัญหาอยู่ดังนั้นแนะนำว่าให้กดระงับการจ่ายไว้ก่อนกรณีเป็น รองนายกและเลขานายกนะครับถ้าได้รับการแต่งตั้งในเดือนนี้นะครับ แล้วไปตรวจสอบคุณสมบัติณวันที่มีสิทธิ์รับเงินในเดือนมกราคม ว่าเขายังเป็นรองนายก และ เลขานายกหรือเปล่าถ้าเป็น นะครับเราก็ไปจำหน่ายขาดคุณสมบัติ นะครับเงินก็จะไม่มาครับระงับการจ่าย มันก็จะโผล่ไปอย่างนี้นะครับจนถึงเดือนกันยายน นะครับแล้วในปีงบประมาณหน้ามันก็จะหายไปเอง ส่วนใครที่จะตัดสินใจจำหน่ายขาดคุณสมบัติไปเลย นะครับสมมติถ้าเกิดว่านายกแต่งตั้งรองนายกวันนี้ที่ปรึกษาแอโทษทีครับเลขานายกวันนี้ ท่านจะ จำหน่ายขาดคุณสมบัติเลยอันนี้ก็อยู่ที่ดุลพินิจของท่านครับ ในการที่จะจัดทำนะครับเพราะว่า ถ้าแต่งตั้งวันนี้นะครับก็จะได้รับค่าตอบแทนตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปในเดือนมกราคมก็จะไม่ได้รับ เงินเบี้ยยังชีพแล้วนะครับถือว่าเป็นผู้มีลักษณะต้องห้าม นะครับ ดังนั้นอยู่ที่ดุลพินิจของพี่น้ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับว่าต้องทำอย่างไรนะครับ นายก และสมาชิกอบต.ได้รับค่าตอบแทน นับตั้งแต่วันเลือกตั้ง ส่วน คณะผู้บริหารนั่นคือรองนายกและเลขานายก ได้รับตั้งแต่วันแต่งตั้งนะครับไม่เหมือนกัน นั้นก็ฝากพวกเรานะครับช่วย กันนะครับปฏิบัติหน้าที่กันให้อย่างถูกต้องนะครับ เพราะว่าเนื่องจากพวกเราเนี่ยน่าจะปฏิบัติในรูปแบบนี้มากันนะครับก็กลับไปดูคลิปเก่าๆนะครับที่เราได้มาประชาสัมพันธ์ไว้ว่าให้ทำอย่างไรนะครับอันนี้ก็ฝากพวกเราปฏิบัติให้ถูกต้องเลยนะครับสำหรับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใดที่ยังไม่ได้รับการ รับรองมา ท่านก็ยังไม่ต้องทำอะไรครับ ถ้าท่านระงับการจ่ายไว้ก็กดระงับการจ่ายมันไปก่อนแล้วค่อยว่ากัน นะครับแล้วถ้าเกิดว่าใครติดขัดอะไรตรงไหนก็สอบถามมานะครับ ในกลุ่มไลน์ชมรมพัฒนาชุมชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แห่งประเทศไทยประจำจังหวัดที่ท่านสังกัดอยู่ นะครับ ขอบคุณทุกคนครับ สวัสดีครับ